ถูกจับกุมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ อาบี อดีตผู้จัดการของนักแสดงสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริและอดีตเพื่อนคนสนิทนก อุษณีย์ที่จังหวัดนครราชสีมาโดยทั้งคู่นั้นถูกจั๊กจั่นและเควัฒนาแจ้งความทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมจั๊กจั่นและเคผู้เป็นสามีพร้อมทนายนิด้านะคะได้เดินทางเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับ อาบี อดีตผู้จัดการในฐานความผิดหมิ่นประมาทส่วนนกนั้นนะคะแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องอีกสองคน โดนในฐานความผิดร่วมกันหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจากกรณีการปล่อยข่าวว่าเคว่าที่เจ้าบ่าวของจั๊กจั่นมีโลกใบที่สองโดยมีการส่งข้อมูลต่างๆให้กับสื่อมวลชนแขนงต่างๆจนกลายเป็นกระแสข่าวโด่งดังก่อนที่จะถูกแฉว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นบุคคลที่ปล่อยข่าวก็คือ อาบี อดีตผู้จัดการส่วนตัวนั่นเองจากกรณีดังกล่าวจั๊กจั่นก็ได้เรียกค่าเสียหายกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งสี่คนเป็นเงินสิบล้านบาทค่ะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกตัวผู้ต้องหามาแล้วถึงสองครั้งแต่ว่าไม่มาพบครับจึงออกหมายจับจนกระทั่งเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาตำรวจกองปราบปรามได้นำกำลังบุกเข้ารวบตัวอาบีอดีตผู้จัดการส่วนตัวของจั๊กจั่นและนก อุษณีย์ที่บริเวณริมถนนในหมู่บ้านตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาก่อนนำตัวมาดำเนินการสอบสวนที่สถานีตำรวจนครบาลบางเขนโดยตำรวจควบคุมตัวทั้งคู่มาถึงสน.บางเขนในเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีครับจากนั้นจึงรีบนำตัวเข้าห้องพนักงานสอบสวนชั้นสามเพื่อสอบปากคำในทันทีต่อมาเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาทนายความของทั้งคู่ก็ได้เข้าใช้หลักทรัพย์ยื่นประกันตัวคนละ หนึ่งแสน บาทก่อนนัดส่งฟ้องศาลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยแบ่งส่วนของคดีคือหมิ่นประมาทนะครับโดยโฆษณาของนก อุษณีย์จะส่งศาลอาญารัชดาส่วนคดีหมิ่นประมาทของอดีตผู้จัดการจั๊กจั่นก็จะส่งศาลแขวงดอนเมืองครับหลังจากได้รับการประกันตัวทั้งสองคนก็รีบเดินทางกลับทันทีเลยโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่อย่างใด
ล่าสุดนะคะทางทีมข่าวได้ติดต่อไปยังทนายนิด้าเพื่ออัปเดตคดีค่ะทนายนิด้าบอกว่าหลังจากทั้งสองคนได้ยื่นประกันตัวนะตอนนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนได้ส่งสำนวนให้อัยการเพื่อให้อัยการนั้นนัดฟ้องต่อไปมีกำหนดนัดก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนทั้งคู่ไม่ได้รับสารภาพพร้อมสู้คดีให้เป็นไปตามกระบวนการต่อไปค่ะนับจากนี้ก็รอขึ้นศาลยืนยันนะคะว่าจั๊กจั่นจะไม่ยอมความอย่างแน่นอนทางด้านผู้จัดการจั๊กจั่นนะคะก็เผยว่าจั๊กจั่นยืนยันว่าจะไม่มีการยอมความและให้ทางทีมทนายนิด้าได้จัดการเรื่องกฎหมายทั้งหมดรวมถึงที่ผ่านมาจั๊กจั่นก็เตรียมเรื่องการจดทะเบียนของเขาด้วยเราวางใจในทีมทนายพี่นิด้าอยู่แล้วเลยให้ go on ไปเลยเราไม่ได้มีความกังวลในคดีนี้ค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ